อ่ะทีนี้เป็น อี พี สองนะต่อจาก อี พี ที่แล้วที่มิ้มบอกว่าเริ่มต้นจากเงินหลักพันปั้นยังไงให้ถึงหลักแสนนะ อี พี สอง ตอนนี้ก็คือว่ารอบที่แล้วที่มิ้มพูดถึงจนมีเงินเก็บ สามหมื่น ใช่ไหมสิ่งที่มิ้มทำคือมิ้มไม่ได้เอาเงินนั้นน่ะไปใช้แบบคนทั่วไปนะคนทั่วไปก็อาจจะไปช้อปปิ้งเอาไปซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อของมาขายซื้ออะไรใช่ไหมหรือว่าจะไปซื้อทงซื้อทองซื้ออะไรก็ว่าไปแต่มิมไม่ได้ทำแบบนั้นเว้ยสิ่งที่มิมทำคือมิมไปซื้อคอร์สเรียนคือตอนนั้นน่ะมันเป็นเงินทั้งหมดที่มิมมีแล้วแหละมิมมีประมาณ สามหมื่น ในบัญชีก็คือมีแค่นั้นน่ะแล้วก็เก็บมานานมากมิมเอาเงินทั้งหมดที่มีไปซื้อคอร์สเรียนประมาณ สองหมื่นหกพัน และทีเนี้ยมิมไม่รู้ด้วยนะว่าไอ้ สองหมื่นหกพัน ที่มิมลงไปเนี่ยมิมจะได้เป็นอะไรกลับมามิมจะได้ความรู้จริงๆหรือเปล่าแล้วความรู้นั้นน่ะมันจะสามารถช่วยชีวิตเราได้จริงๆหรือเปล่ามันจะสามารถเอามาปั้นเป็นเงินได้จริงๆหรือเปล่ามัน แบบเราจะสามารถทำมันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมิมไม่รู้เลยนะ <laughs> ไม่ไม่รู้อะไรเลยก็คือแบบว่าใจกล้ามากแล้วมิมก็คิดเอาไว้แล้วแหละว่าถ้าเราทำได้หรือเราทำไม่ได้อะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรมันคือความรู้เพราะว่าถ้าเราไม่เอาเงินไปซื้อความรู้อ่ะเงินเรามันก็ต้องหมดไปกับสิ่งไร้สาระอยู่ดีเพราะมิมเป็นพวกแบบแบบพวกใช้เงินมือเติบอ่ะเออมีเท่าไหร่กูใช้หมดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ใช้หมดจนแบบหมดกระเป๋านะมันจะใช้หมดในส่วนที่เราสามารถใช้ได้คือมิมเป็นคนที่ชอบเก็บเงินมากใช่ไหมสมมติว่าเอ่อถ้ามิมทำงานมาสมมติเงินเดือน หนึ่งหมื่น อ่าเราจะแยกเก็บในส่วนหนึ่งอ่ะสมมติว่าเก็บ สามพัน อ่า เจ็ดพัน เราจะต้องเป็นค่ากินค่าบ้านค่าช้อปปิ้งค่านู่นนี่นั่นใช่ไหมในส่วน สามพัน ก็คือเก็บจะต้องเก็บจริงๆเก็บเลยในส่วนที่เราจะต้องใช้เนี่ยเราก็จะใช้แบบใช้จนหมดใช้จนไม่เหลือ <laughs> ใช้จนแบบใช้ทุกบาทอะไรเงี้ยก็พยายามแบบใช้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 เพราะว่าเราใช้มือเติบใช่ไหมมิมก็จะเป็นประมาณนั้นแต่รอบนี้คือมิมเอาทั้งหมดที่มีไปลงในคอร์สเรียนเลยแล้วมิมก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลไม่ได้ผลอะไรยังไงก็ไม่เป็นไรเพราะว่าถ้ามันไม่ได้ผลอย่างน้อยเราก็ได้ความรู้นี่เพราะว่าไอ้ความรู้พวกเนี้ยมันเป็นความรู้ที่เขาอาจจะไม่ได้มาสอนฟรีๆกันใน YouTube อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออมิมก็เอาไปลงเลยทีนี้พอมิมเอาไปลงในความรู้ครั้งนั้นมันทำให้มิมรู้เลยว่าสิ่งที่มีมูลค่ามากที่สุดที่มันสามารถทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำจริงๆอ่ะมันคือความรู้มันไม่ใช่การที่เราขายแรงงานมันไม่ใช่การที่เราขายเวลาเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราทำงานออฟฟิศใช่ไหมเราต้องขายแรงงานเราต้องขายเวลาขายชีวิตของเราอ่ะขายเวลาของเราอ่ะแปดชั่วโมงต่อวันสิบชั่วโมงต่อวันสิบสองชั่วโมงต่อวันเพื่อเศษเงินสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยอะไรก็ว่าไปเราจะหลุดออกจากลูปพวกนี้ได้ก็ต่อเมื่อเรามีความรู้ทีเนี้ยมันเริ่มเปิดสมองมิมเลยว่าเอาละตอนนี้กูมีความรู้แล้วกูจะเอาความรู้นั้นมาทำอะไรดีแล้วตอนนั้นน่ะในขณะนั้นน่ะคือมิมก็ไม่ใช่คนที่มีความสามารถอะไร <laughs> ไม่ <laughs> ทำอะไรไม่เป็นเลยเอาง่ายๆทอดไข่เจียวยังทอดไม่เป็นเลยแล้วทีนี้มิมก็คิดอยู่ว่ากูจะเอาความรู้พวกนี้มาทำอะไรดีวะความรู้พวกนี้มันคือเป็นการแบบว่าขายของออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยแหละมิมก็คิดอยู่ว่าแล้วกูจะทำอะไรดีวะเพราะว่าทำอะไรก็ทำอะไรไม่เป็นแบบโง่ๆมาทั้งชีวิตกูกูจะทำอะไรดีสิ่งที่มิมทำก็คือว่าตอนตอนนั้นน่ะก่อนหน้านั้นน่ะมิมเป็นช่างสักอยู่แล้วมิมเป็นช่างสักอยู่แล้วแล้วมิมก็เปิดร้านรับลูกค้ามาสักระยะหนึ่งแล้วและสิ่งที่มิมทำอ่ะเพราะว่าช่วงนั้นน่ะมันเป็นช่วงโควิดพอดีที่เขาให้ปิดร้านกันอะไรกันอย่างเงี้ยมันเป็นช่วงโควิดพอดีแล้วร้านก็จะต้องปิดใช่ไหมแล้วกูก็อยู่บ้านเฉยๆอ่ะคือแบบไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะอยู่บ้านเฉยๆอย่างเงี้ยแล้วแบบไม่มีอะไรทำอ่ะขายของออนไลน์มันก็สนุกมันก็ได้เงินแต่ว่าพอเราไปเรียนมาแล้วเราได้ความรู้แล้วใช่ไหมเรารู้แล้วว่าการที่เราจะพัฒนาตัวเองไปอีก step หนึ่งได้อ่ะมันไม่ใช่การขายแรงงานมันไม่ใช่การขายเวลาแต่มันคือการขายความรู้มิมก็เลยคิดอยู่ว่าแล้วกูจะทำอะไรดีกูเป็นช่างสักมาก่อนกูจะทำอะไรล่ะเออสักก็สักไม่ได้ช่วงนั้นช่วงโควิดที่เขาให้กักตัวกันอ่ะก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็เลยทำในสิ่งที่เราทำได้ก็คือสักบนหนังเทียมทีนี้เข้าเริ่มสู่การสักบนหนังเทียมแล้วทีนี้ตอนนั้นน่ะมิมไม่ได้สักบนหนังเทียมมานานแล้วด้วยนะสักแต่บนคนจริงใช่ปะไม่ได้สักบนหนังเทียมมานานแล้วทีนี้พอเข้ามาสักบนหนังเทียมปุ๊บโอ้โหแบบปวดหัวมากอ่ะเจอปัญหาเยอะมากแปะหนังเทียมก็แปะไม่ติดเข็มแม่งก็ทื่อเร็วชิบหายเลย <laughs> คือแบบพอตอนที่สักไปมันก็สักแบบมันสักไม่ติดอ่ะเออเข็มก็ทื่อแล้วแบบสักก็ยากหนังเทียมแบบสักก็สักยากอะไรเงี้ยเจอปัญหาเยอะแยะไปหมดเลยเพราะว่าเราไม่ได้สักหนังเทียมนานใช่ไหมทีนี้มิมรู้เลยว่าเอาละกูเจอปัญหาแบบนี้แสดงว่ามือใหม่ที่เขากำลังมาฝึกเนี่ยเขาก็เจอปัญหาแบบนี้เหมือนกันเพราะว่าต่อให้เราจะสักบนคนจริงมาเยอะแล้วต่อให้เราจะเปิดร้านต่อให้เราจะทำอะไรมาทั้งหมดแล้วแต่บางทีพอตอนที่เรากลับสู่จุดเริ่มต้นน่ะเราก็ลืมเหมือนกันนะว่าคนที่เขาอยู่จุดเริ่มต้นเขาเจอปัญหาอะไรบ้างทีนี้มิมเริ่มรู้แล้วว่าเจอปัญหานี้นี่นี่นี้ตอนนั้นมิมก็แก้ไม่ได้นะมิมก็จำไม่ได้ว่าเราจะต้องทำยังไงในการแก้ปัญหาเหล่านี้มิมก็ศึกษาลองทดลองเอง <laughs> แบบว่าอย่างเช่นแปะลายบนหนังเทียมแปะไม่ติดทำยังไงคือตอนนั้นน่ะมิมใช้น้ำยาลอกลายที่มันเป็นแบบสำหรับแปะคนจริงใช่ไหมเพราะเราสักแต่คนจริงอะและทีนี้มิมก็ลองทดลองเว้ยซื้อตัวนั้นซื้อตัวนี้เปลี่ยนอันนู้นเปลี่ยนอันนี้แบบทดลองมาเยอะมากซื้อทิ้งบ้างอะไรบ้างลองทดลองลองลองเปลี่ยนหนังเทียมเปลี่ยนนู่นเนี่ยก็ลองมาเรื่อยๆจนมิมเจอวิธีทางแก้ทั้งหมดทุกอย่างที่เราเจอมิมก็เลยมาทำคลิปสอนเว้ยแปะหนังเทียมแปะแบบนี้นะเอาแบบนี้ไปทำแบบนั้นเอาอันนั้นใช้ตัวนั้นมาใช้ตัวนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ทำคลิปสอนทีเนี้ยมันกลายเป็นว่ามิมอ่ะเอาความรู้ตรงนั้นอ่ะที่มิมไปลงเรียนอ่ะมาบวกกับความรู้ที่เรามีอยู่แล้วอ่ะเอามาขายทีนี้จำจุดเริ่มต้นของ อี พี ที่แล้วได้ไหมที่มิมบอกว่าถ้าเราไม่มี เงินเลยเราไม่มีทุนเลยอ่ะเราจะทำยังไงเราถึงจะได้ฝึกสักอ่ะเนี่ยแหละคือจุดเริ่มต้นของมิมถ้าสมมติว่าใครที่แบบไม่มีไม่มีแบบไม่มีทุนไม่มีอะไรมาก่อนเลยนะเราก็ลองเริ่มแบบนี้ดูสิเราก็ลองเริ่มจากสิ่งที่เราชอบว่าเราชอบอะไรเราชอบเอ่อถ้าเราไม่รู้ว่าเราชอบอะไรเลยนะเปิดในมือถือของเราดูอะหน้า TikTok เรามันมี feed อะไรขึ้นมาบ้างเพราะว่าไอ้พวกที่มัน feed feed ขึ้นมาไอ้พวกวิดีโอที่มันขึ้นมามันคือสิ่งที่เราชอบเท่านั้นแหละมือถือมันรู้แต่ตัวเราเองอ่ะไม่รู้เราก็ไปดูว่าเออหน้าช่องของเรามันมีอะไรบ้างอย่างมิมอย่างเงี้ยมิมเป็นพวกชอบช้อปปิ้งใช่ป่ะมิมก็จะมีแบบว่าโหคนขายของอ่ะแหลกอ่ะคือหน้าเพจมิมไม่มีอะไรมีแต่แบบคนขายของแหลกอ่ะมิมชอบชอบแบบชอบซื้ออ่ะกระเป๋ารองเท้าอะไรพวกเนี้ยมิมก็จะเห็นเขาขายอยู่ตลอดเวลามิมก็จะแบบเออคนนั้นเขาชอบแบบนั้นคนนี้เขาชอบแบบนี้มิมก็มิมก็จำหน้าโปรไฟล์ของแต่ละคนได้ด้วยนะคนนั้นเขาชอบแบบนั้นคนนี้เขาชอบแบบนี้คนนั้นเขาชอบไปเมนซื้ออันนั้นคนนี้เขาชอบไปเมนซื้ออะไรแบบเนี้ยมิมก็จะจำได้แล้วทีเนี้ยมิมก็จะเห็นว่าคนนู้นเขาชอบอะไรคนนี้เขาชอบอะไรแล้วมิมก็จะขายในสิ่งที่เขาอยากจะได้เพราะว่ามิมก็เป็นคนชอบขายอยู่แล้วจริงๆก็คือเอาเอาจริงๆอ่ะเรามีเลือดของลูกแม่ค้าอยู่แล้วเพราะว่าแม่มิมอ่ะเป็นคนแบบขายของขายทอดมันขายลูกชิ้นทอดอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กเราเห็นแบบนั้นตั้งแต่เด็กอยู่แล้วอ่ะมิมก็เลยมีเลือดนักขายอยู่แล้วอ่ะทีนี้มิมก็จะไปหาแบบนั้นแบบนี้มาขายอันเนี้ยมันก็คือจุดเริ่มต้นแล้วคุณลองคิดดูว่าถ้าคุณไม่มีทุนอะไรเลยอ่ะคุณจะเริ่มยังไงลองเริ่มจากสิ่งที่ตัวเองชอบเปลี่ยนสิ่งนั้นน่ะมาเป็นเงินพอเราได้เงินมาในจำนวนนึงแล้วอ่ะเอาเงินตรงนั้นอ่ะไปซื้อความรู้แล้วเอาความรู้ตรงนั้นอ่ะมาปั้นเงินให้มันเป็นก้อนใหญ่ขึ้นทีเนี้ยวนลูปแบบเนี้ยไปเรื่อยๆจากเงินสมมุติเงินศูนย์บาทเงินศูนย์บาทเราก็ทำได้นะใครอยากรู้ว่าเราเริ่มต้นทุนศูนย์บาทยังไงคอมเมนต์ อี พี สามมาเดี๋ยวมิมจะไปบอก อี พี ถัดไปอันนี้เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังนะถ้าสมมติว่าเรามีเงินน้อยใช่ไหมเราก็เอาเงินนั้นน่ะไปลงทุนซื้ออะไรบางอย่างก็ได้ที่คนเขาแบบตามหาอยู่แล้วที่คนเขาอยากจะได้อยู่แล้วอ่ะไอไปซื้อนั้นอ่ะมาเอาไปขายเก็บทุนเก็บกำไรเอาไว้แยกแยกส่วนแล้วก็ไปซื้อมาใหม่แล้วก็เก็บทุนเก็บกำไรแยกส่วนแล้วก็ไปซื้อมาใหม่แล้วพอจากเงินก้อนเล็กมาเป็นเงินก้อนใหญ่เอาเงินก้อนใหญ่ตรงเนี้ยไปซื้อความรู้พอเราได้ความรู้ปุ๊บเราก็มาสร้างเงินพอมาสร้างเงินแล้วก็ไปซื้อความรู้ใหม่แล้วก็มาสร้างเงินแล้วก็เนี่ยวนไปวนมาอย่างเงี้ยจนจากเงินตอนนั้นอ่ะจนมาถึงเงินตอนเนี้ยมันห่างไกลกันมากอ่ะเออ ห่างไกลกันมากจากตอนนั้นมิมมีพันกว่าบาทตอนนี้มิมก็มีเงินที่มันห่างไกลกันพอสมควรคือไม่ได้เยอะนะเพราะว่าเราก็ต้องใช้ในชีวิตประจำวันของเราใช่ไหมถ้าใครอยากจะรู้ว่าถ้าจะเริ่มฝึกสักด้วยงบศูนย์บาทยังไงคอมเมนต์ อี พี สาม ไว้เดี๋ยวมิมจะมาทำคลิปตอบ